ลมดีครับเอา ลูกพี่ใหญ่มาแลนมื้อนี้ สามเมตร
ผู้ดมเบิ่งว่า
มันกำมันแตกเลย
ไม่ได้หยอดกาวหรอก
บ่ได้หยอดกาวกาวบ่ได้ลงมา
สามเมตรครับตัวนี้ เฮ็ดเฮ็ดโดยเซียน ตัวแม่งคือเรา เป็นเป็นมาของเซียนโบครับแต่ว่าเซียนแตงโมเป็นคนเฮ็ดให้ครับตัวนี้ อ่าสามเมตรเอาไว้เล่นน้ำกัน
สาหางมาเลยพี่ หางเข้าปั่นก็อัน
นี่ด้วย ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงด้วย
หางสีเขียว
มันดึงไม่ได้
หางริบบิ้นสีเขียวครับตัวนี้
นี่เป็นสีเขียวหางสวยเดียว
เหรอหางกี่เมตรอะรู้หรือเปล่า
ประมาณยี่สิบเมตรได้
เออเกินอยู่หรอก
คุณว่าใครคือจอมเก่าตัวจริงเชิญพี่น้องแฟนมวยไปพิสูจน์กันขอรับรองว่ามันอร่อยฮะ จากนั้นดูคู่มวยสังหารเพชรริมมูลสิทธิ์สอทอหน่อยเดินไล่ซอยลูกบูแลกกาซี่ยิม
นี่ครับ เรือหลายดวงนี่คือจุฬา จุฬา สองเมตรห้าสิบ นี่จะดุยดุยของอเล็ก เห็นเปล่า มันนี่ก็มี สนามมวยมีมวยมาพร้อม เสียงสนุกอาจจะบ่ได้ยินปานใดเพราะว่ามีแต่เสียง สนามมวย หลังตลาดครับบรรยากาศดีๆ
ยังไม่พอดู เอกมวยยิงพยัคฆ์สาวเซ็กซี่ฮันนี่พยัคฆ์อุบลเดินชนแห่งสาวจอมโหดโฟโมดสิทธิ์เอฟสบาย ยัง ยังมีอีกดูคู่มวยไล่ล่าเงินเดิมพันเดินใส่กันมันทุกยก ยกฉลามขาวสอรวมพลังเดินอัดทันยอดสราวุธลูกนาสแบน พรพิชิตอวีรวัฒน์อัดแหลกพยัคฆ์พันล้านสออีสานแซ่เพชรนาวินสิทธิ์เจริญ
เดี๋ยวพีรวัตรมาจากไหน
สายฝนลูกผาแก้วลูกของสิทธิ์น้องอายุวาไอศาสตร์บาทาราเวียสิทธิ์ครูอีผมกฤษสิทธิ์จาก
เฮ้อครบกิจซื้อเฮานี่นี่ เฮาก็สิไปซกคือกันได้มื้อแลงนี่
ไปมาถึงนี่เลย
พยัคฆ์โอตี เสือน้อยสิทธิ์ครูอินแลกกันมันดับดินเจอเสือดำสูงไกลเพชรรุ่งเรืองและอาวุธเล็กบ้านดังซ่า
เห็นแล้ว
สยามสิทธิ์จาน
โอ้ย ยิ้มสยามกับสุก มันตะมันนี่เนาะเบิ่งมวยมันจะเตะดังเพี้ยเพี้ยดีเว้ย
ในรายการศึกมวยไทย
หันหน้าไปนู่นดิเอากล้องไปนู่น
ไม่เป็นไร
หันกล้องไปทางมวยดิ
อืม โอ้
ไปไกลแล้วต้องวิ่งไกลๆแล้วแบบนี้ จากคนที่อยู่แดนแดนแดน แดนแดนหนึ่ง แดนสองแดนสามแดนสี่แดนห้าแดนหกแดนเจ็ดแดนแปดแดนเก้าแดน แดนเจ็ดแดนมันหันหัวมาทางนี้วะแดนสามแดนสี่แดนห้า แดนสิบแดนสิบเอ็ดแดนสิบเก้า แดนแดนยี่สิบ ใช้ไผ่เป็นต้นเลย
ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุน
อ้าวเป็นลำไม่เป็นต้นเป็นลำเอ้ย
ไปมา
อยู่นู่น ผมได้เปิดวิวอ่ะ
เล็กหน่อยแตกเซลล์เลยเนาะ โอ้
ตรงนี้แหละ
เออ สิปล่อยผู้เดียวสิปล่อยยังไงบัดนี้
คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ถนนทุกสายจะมุ่งตรงไปที่เวทีมวยชั่วคราวตลาดวารินเจริญศรี วารินเจริญศรีพี่น้องสายเลือด
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นนิ่งแฮง โอ้นิ่งแฮงไปดวงใหญ่มันนิ่งสิบ่ แบบนิ่งว่าแตงโมว่าบ่ได้บ่ทรายเลยว่ะขึ้นดอกเดียวเลย เออ ใส่ใส่เสื้อขาวจักมิลนี่ว่าสามมิล
สองจุดห้าครับ
สองจุดห้า
สองจุดห้า
สองจุดห้ามิล เออนี่ครับขึ้นแล้วเรียบร้อยนิ่งกิ๊บเลย หาหลักหาหลัก
ไปอีกแล้วนะ
ไล่เสือกครับไล่เสือก
ล่าขนาดได้ยังเป็นอย่างนี้พ่อ ไม่ดูจากด้านบนสีมันเหมือนแหลมๆเหรอพ่อ เริ่มเล่นแล้ว เริ่มเล่นทาง นี่แหลมๆเหรอ
บุรีรัมย์ เอามา
พอแล้วบ่ได้ซ้ำนี่บ่
ไล่ขึ้นไปผูกรักนี่นี่รักอยู่หมองงูขาวนี่เด้อ โอ้นี่อยู่ดินขาวๆน่ะไปเด้อไล่ไปเด้อ
เฮ็ดคือมันจูบได้บ่วะ
ผมไหนหรอครับ
บ่บ่ไหนบ่ บ่ถือว่าเอาเหล็กบ่ น่าสิมีคู่เด็ดบ่มื้อนี้ สามเมตรกับ เมตรเจ้า นิ่งกริบเลย นี่กำลังผูกนะครับผูกแล้ว